ได้ครับ
ไปดูเลยครับเราไปดูใกล้ๆครับน้องเขาจะยก
หมายความว่าอะไร
อาจารย์แจ๋วบอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอในสิ่งที่เราอยากจะได้ ขอในสิ่งที่เราอยากจะได้แล้วก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็เสี่ยงทายด้วยการยก
อธิษฐานเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องเดียวกันว่าครั้งแรกให้หนักใช่ไหมคะเรื่องเดียวกันครั้งที่สอง
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่
ก็เป็น
จะตั้ง
เอายกขึ้นหรือยกไม่ขึ้นครับ
เอายกไม่ขึ้นก่อนนะคะ
ก็ก็ก็เราไม่บอกใครครับเราก็เรายกเองแล้วก็รู้สึกเราเอง
เออเราก็อธิษฐานเอาของเราไง
เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางคน ไปขอ อธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยกขึ้น โอ้ใจเก้อนะถ้าไม่ถูก ใช่ป่ะ มันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาครับ
แต่ว่าก็ก็ใจชื้นขึ้นมาแล้วล่ะ
ถ้า ถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้หนักอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเบาล่ะ ก็พระไม่เสี่ยงทายไม่ไม่แม่นอีกเนาะอันนี้เป็นความเชื่อเหมือนกับผมเคยไปเสี่ยงเสี่ยงทายอยู่ที่ อ่า ที่ตรงข้ามกับ เขาทัพพยาที่พยานะ ยังฝั่งอีกตรงข้ามกับเขาทัพพยาจะมีวัดข้างบน ก็จะมีพระพุทธรูปมาจากสปปลาวที่เป็นพระเสี่ยงทาย ผมก็ไปเสี่ยงทายตอนนั้นผมอายุ ผมจะเกณฑ์ทหารไง ผมไปเสี่ยงทายว่าจะติดหรือไม่ติดอ่ะ ผมอธิษฐานว่าถ้า ครั้งแรกก็ขอให้ยกขึ้นก่อนครั้งที่สองถ้าเกิดผมติดทหารขอ ถ้าถ้าติดทหารเนี่ย ขอให้องค์ท่าน ไม่ขึ้น ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น แต่ผมไม่ติด
ถูกแม่นเลยใช่ไหมครับ
ก็ผมได้ดีหนึ่งประเภทหนึ่งแต่สดสี่สามอ่ะเป็นใบดำครับ ก็ความเชื่อส่วนบุคคล
วัดไหนนะอยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ตรงข้ามเขาทัพพยาครับ ที่ที่พัทยาใต้
อ๋อที่พัทยาใต้นะครับ
จะมีเขาทัพพยาแล้วก็
หน้าเกณฑ์ทหารนี่คนจะไปกันเยอะเลย
จะมีพระพุทธรูปอย่างเงี้ยครับแต่เป็นพระพุทธรูปที่นำมาจากสปปลาวนะเป็นท่านพูดอย่างนั้นว่า ก็เป็นพระเสี่ยงทายพระเสี่ยงทายแบบนี้แหละมีพระอาจารย์แจ๋วเลยให้มีพระเสี่ยงทายมาตั้งตรงนี้เผื่อทุกคนอยากเสี่ยงทายเสี่ยง เสี่ยงทายดูว่าเราแม่นหรือไม่แม่นความเชื่อเขาครับ เป็นยังไงคะ
มีพลังค่ะของคน มีพลังดีค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตมาทักทายลุงพลนะครับเพราะว่าผมมาจากสุรินทร์ครับได้ปกติดู ดูลุงพลผ่าน ยูทูบ อย่างเดียวเลยครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอลุงพลตัวจริงครับก็ดีใจครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อตอนสี่โมงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
มาจาก
ได้เจอตัวจริงๆครับ ครับผมก็ได้มาก็ มาเจอกับพี่น้องยู นะครับ
นี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ยังครับยังยังยังไม่ได้เป็นครับ แต่ก็กำลังสร้างช่องก็มาแต่ก็ไม่มีโอกาสผม
โจโจเตรียมมา
อยู่ที่
ขอพักใจ
อรัญประเทศอยู่สัก
โจบักเทศแต่เอฟซีไปโจ
ไปขออนุญาตพี่ใหญ่ยัง
อยากคือล่มกันล่ม
ต้องต้องขออนุญาตด้วยนะครับ
ลุงพลบอก
ทุกท่าน
ขนาดขนาดยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะเนี่ย
ไม่ต้องขอ
มีไมค์พร้อม
ขอขอแค่มี
รายงานตัวนะ
โอเคครับผมขอบคุณลุงพลมากครับ
ครับผมครับ
แล้วป้าแตนอยู่ไหมครับป้าแตน
ใครเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน
ป้าแตนไปสกลครับ
ไปสกล
ถามใครเอ่ยผมกับบรูเหมือนกัน
น่าจะโทรศัพท์มัน
ลูกชายกำลังมา
เขาบอกว่า